และแล้วต้นไม้ใหญ่ ก็เอาลงแล้วนะครับผม ต้นไม้ใหญ่ แต่ก่อนมันสูงสูงขนาดนั้น ก็ลงสองต้น เพราะว่า มันเสียชีวิต นะครับ
มีดแน่ๆนี่
ฮะ
บ่เห็นมีดนี่
จุด
บ่เห็นมีดนี่เอามีดป้องไว้บ่เห็นนี่
เอาผู้ใดเอาไป
เอาไว้นี่แหละบ่เห็น มีดป้องไว้นี้เดี๋ยวผม
มีคนหยิบไปมั้ง
บ่ ท่านอยู่ปอกๆอยู่นะมันหลงบ่ได้ ไปแล้ว ห้องโจไป เห็นบ่ ป้า
บ่
บ่
มี
บ่มีก็อยู่ป้านี่แหละ มีดเห็นหัวมีดบ่เห็น
มีดผ้าบ่
มีดของมีดขอ มันว่าอันนี้
แม่นหลงมองละมั้ง
เอาพวกไว้ป้านี่
พี่
ว้า เฮ้ยถือมือวันนึง หักไม้มาถือมือ หักไม้มาถือมือ
เออ
ผลที่มา เนี่ย
เขาบอกโกนมัวนี่ เออ โอ้ อย่างดีเลยครับ อันนี้บ่ต้องแปรรูปหรอกตัดเป็นตรงๆตรงๆเห็ดเป็นโต๊ะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็สร้างนี่ เขาให้หมอให้เพิ่นสิจ้างเรื่อยกะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้โซฟา
เออโซฟาเฮ็ดโซฟางาม
เออนี่เฮ็ดใส่นวัดนี่
ครับ
กะเทือนว่าเฮาได้ให้นะ
ครับ
มันก็สิเลื่อยก็เลื่อยเอาที่นั่น
แม่น
แต่ว่าให้ เฮาสิจ่ายเขาอัน
อันป้าย
อันใดนี่อันตัดมานี่ก็สร้าง เออ แต่ว่า
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ ว่าว่าวครับโทรศัพท์ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่มาก เท่าองค์มังกรเลย
บอกว่าไป
ไม่โกนเลยครับไม่อันนี้เลย ไม่ผุไม่อะไรเลย ดี เดี๋ยวทำโชฟา เดี๋ยวทำโชฟาครับผม เป็นไม้อีถอน
ไม้อีทึกไม้อีทึก
ไม้อีทึกไม้อีถอนนะครับผม ทำโซฟาอย่างดีเลย
เดี๋ยวให้พาเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผม